คำเตือน ตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดแต่รายแรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขเด็ด5เซียน เลขเด็ด5เซียนงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขเด็ด5เซียนให้เลข 9 เลข 0 เลข 7 เลข 3 ชื่อ 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 94 96 98 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 01 04 06 08 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 71 74 76 78 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 31 36 34 38 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาเลขเด็ด5เซียนให้ 63 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้ 63 ออก 63 ถูกเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้เลขเด็ด5เซียนจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็อาจารย์นัดงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 อาจารย์นัดให้เลข 6 กับเลข 4 จุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 62 67 69 06 36 56 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 41 43 48 54 74 94 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาอาจารย์นัดให้ 09 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้ 09 ออก 09 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้อาจารย์นัดอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตเขาเลขเงินล้านงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขเงินล้านให้ 2 ชุด ชุดแรกให้เลข 5 เลข 3 เลข 4 เลข 1 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 56 57 58 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 36 37 38 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 46 47 48 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 10 16 17 18 และอีกชุดหนึ่งให้เลข 8 เลข 2 เลข 5 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 83 84 87 ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 23 24 27 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 51 53 54 57 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 93 94 97 สำหรับผลงานที่ผ่านมาเลขเงินล้านให้ 09 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้ 09 ออก 09 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเงินล้านยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตครับตำหนักเซียนงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ตำหนักเซียนให้เลข 2 เลข 4 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 21 28 29 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 75 76 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 43 46 48 สำหรับผลงานที่ผ่านมาตำหนักเซียนให้ 90 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้ 90 ออก 09 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้ตำหนักเซียนจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตครับอาจารย์บัวคำงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 อาจารย์บัวคำให้เลข 5 เลข 6 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 53 58 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 64 69 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 72 73 สำหรับผลงานที่ผ่านมาอาจารย์บัวคำให้ 06 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้ 06 06 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์บัวคำอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็ส่งเลขให้รวยงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ส่งเลขให้รวยให้เลข 4 เลข 1 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 42 49 ถ้าเลข 1 มาจะมี 13 16 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 82 87 ชุด 3 ตัวให้ 854 740 714 139 571 186 958 780 สำหรับผลงานที่ผ่านมาส่งเลขให้รวยให้เลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้เลข 3 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้ส่งเลขให้รวยอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็อาจารย์พิทักษ์งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 อาจารย์พิทักษ์ให้เลข 9 เลข 0 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 91 96 94 97 ถ้าเลข 0 มันก็จะมี 01 06 04 07 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 51 56 54 57 สำหรับผลงานที่ผ่านมาอาจารย์พิทักษ์ให้เลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 09 ให้เลข 9 เลข 9 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์พิทักษ์อยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็เลขรวยโอเคงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขรวยโอเคให้เลข 4 เลข 6 เลข 2 ชุด 2 ตัวให้ 84 86 82 54 56 52 04 06 02 34 36 32 สำหรับผลงานที่ผ่านมาเลขรวยโอเคให้เลข 6 กับเลข 3 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 063 ให้เลข 6 กับเลข 3 เลข 6 เข้าหลัก 10 เลข 3 เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าคารามาตามกันว่างวดนี้เลขรวยโอเคอยากจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตขหนุ่มหน้ามนขอท้าดวลงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลให้เลข 7 เลข 4 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 71 72 78 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 41 42 48 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 30 31 32 38 สำหรับผลงานคนที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าก็เรามาตามกันว่างวดนี้หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์งวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ให้เลข 0 เลข 8 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 03 04 09 ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 83 84 89 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 73 74 79 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตคันเลขเด็ดคำชะโนดงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขเด็ดคำชะโนดให้เลข 2 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 2 มันจะมี 28 29 27 21 20 26 32 52 42 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 48 49 47 41 40 46 34 54 24 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้เลขเด็ดคำชะโนดจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตเขาเลขรวยหลักงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขรวยหลักให้เลข 8 เลข 6 เลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 83 84 78 98 08 ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 61 63 69 06 46 76 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 52 53 57 05 45 95 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้ เลขรวยหลักจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตเขาโหลดเลขรวยงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 โหลดเลขรวยให้เลข 3 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 36 39 13 43 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 52 57 05 85 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้โหลดเลขรวยจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็ตรงๆไม่มีเมมงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ตรงๆไม่มีเมมให้เลข 1 กับเลข 5 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มันจะมี 12 19 01 81 ชุด 3 ตัวให้ 231 801 ถ้าเลข 5 มันก็จะมี 53 57 45 65 ชุด 3 ตัวให้ 459 235 สำหรับผลงานที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ตรงๆไม่มีเมมจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตคนเลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 เลขเจาะใจลุงหวังให้เลข 6 กับเลข 7 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 62 63 64 65 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 73 74 75 76 ชุด 3 ตัวให้ 764 สำหรับผลงานผู้ที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าคลามาตามกันว่างวดนี้เลขเจาะใจลุงหวังจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 41 42 47 01 02 07 ชุดทอง 142 742 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ